รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านสู่เกมเนรมิต
คิดสร้างสู้ให้ เกมเนรมิตเป็นเกมที่มีของรางวัลสูงที่สุดในประเทศไทยตอนนี้ นั่นก็คือ SCG Harm นวัตกรรมเพื่อที่สุดของการอยู่อาศัย มีมูลค่าสูงถึง
12 ล้านบาท
12 ล้านบาท
และนอกจากนั้นนะครับผู้แข่งขันของเรานะถ้าเกิดชนะนะครับในสัปดาห์หน้านะจะได้รับไปเลยมูลค่าของรางวัลคือ 200,000 บาทครับ
นอกจากความสนุกเพิ่มมากขึ้นแล้วนะครับกติกาของเรามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย
เดี๋ยวให้คุณผู้ชมนะครับไปชมกติกาของเรากันก่อนดีกว่านะครับเชิญเลยครับ
ผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมจะได้รับโจทย์จากทางรายการ เพื่อสร้างสาธารณประโยชน์ที่ใดก็ได้ในประเทศไทย โดยมีงบประมาณในการก่อสร้างทีมละ 500,000 บาท เกณฑ์ในการตัดสินได้แก่ 1. ฟอร์ม การก่อสร้างที่มีรูปลักษณ์และเอกลักษณ์ที่ลงตัว กลมกลืนเข้ากับสภาพแวดล้อม 2. ฟังก์ชัน ประโยชน์ใช้สอยที่ตอบโจทย์ความต้องการของผู้ใช้ 3. Inspiration แรงบันดาลใจในการออกแบบ สำหรับการให้คะแนนจะได้จากคณะกรรมการ 3 ท่าน ท่านละ 10 คะแนน รวมเป็น 30 คะแนน และจากผู้ชมในห้องส่งอีก 70 ท่าน ท่านละ 1 คะแนน รวมเป็น 70 คะแนน คะแนนรวมทั้งหมด 100 คะแนน
ตั้งแต่เรามารับหน้าที่เป็นพิธีกรนะครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นการเปิดตัวเราด้วย เปิดตัวคู่แข่งขันทั้งสองคู่ด้วยทั้งวินและสิงห์ทั้งคริสหอวัง
ครับ
และก็เคลลี่ธนภัทรเกิดกระแสฮือฮา
ฮะ
เรียกได้ว่าถ้าเกิดแบบเราสองคนเป็นพิธีกรเกมเนรมิตสนุกมากแบบเสียงฮือฮาฮือฮาขนาดไหนฟังเสียงเลยครับ นะเห็นไหมเห็นไหม ฮือฮาไหมภูมิใจไหมฮือฮาโหฮือฮาโหฮือฮาโห
สุดโถเอ้ย ไปใหญ่แล้วพี่บ๊วยเรามาคุยถึงผู้แข่งขันของเราดีกว่าสัปดาห์ที่แล้วเป็นยังไงครับทวนให้ฟังหน่อย
ครับ เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับโจทย์ก็คือช้างครับ
ทีมของคุณคริสและคุณเคลลี่เลือกสถานที่เนรมิตกันที่มูลนิธิช้างหัสดินเพื่อก่อสร้างโรงช้างให้กับคุณยายร่ำรวยช้างชราอายุกว่า 85 ปีที่ต้องการการดูแลอย่างใกล้ชิดและที่อยู่ที่ถูกสุขลักษณะ โดยทั้งสองคนได้ผ่านกระบวนการคิดและออกแบบรวมถึงการเลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพเพื่อสร้างโรงช้างที่มีความทนทานแข็งแรงและสวยงามตามแบบที่ตั้งใจเอาไว้ครับ ทางด้านสองหนุ่ม Squish Animal คุณวินและคุณสิงห์เลือกมาเนรมิตกันที่บ้านชอช้างชราศูนย์อนุรักษ์ช้างชราหรือบาดเจ็บจนไม่สามารถทำงานได้แล้วทั้งคู่ได้มาพบกับนายสัตวแพทย์สามารถเพื่อหาข้อมูลในการสร้างอาคารปฐมพยาบาลช้างโดยออกแบบอาคารหลังนี้ให้ใช้งานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากกว่าอาคารหลังเดิมเน้นแนวคิดที่จะสร้างอาคารให้กลมกลืนกับธรรมชาติและต้องใช้วัสดุที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมเป็นหลัก และนี่คือแบบที่ทั้งสองทีมจะต้องเนรมิตในครั้งนี้แหละครับ
ทั้งสองทีมทั้งคุณคริสคุณเคลลี่แล้วก็คุณวีคุณสิงห์นะครับได้ทำการคิดคิดและก็คิดเรียบร้อย
ยังไม่หมดเท่านั้นนะครับเพราะว่าเขายังได้ไปหาซื้อวัสดุในการก่อสร้างด้วย
เรียกได้ว่าสัปดาห์นี้มาดูการสร้างกันสร้างเพื่อให้อย่างแท้จริงและสู้เพื่อบ้านอย่างแท้จริงครับ
พี่ครับพี่อยากจะไปทีมไหน
หมายความว่าเราสองคนต้องทำการส่งตัวเองไปติดตามสถานการณ์ว่าแต่ละคู่เป็นอย่างไรถ้าไปสองคนมันจะเสียเวลาเราแบ่งกันดีกว่าดีไหม
ดีครับผมนะครับผมจะไปของพี่เคลลี่นะครับแล้วก็คริสที่มูลนิธิช้างหัสดินนะครับที่หัวหินครับ
งั้นพี่ไปชอช้างชราที่กาญจนบุรีเอาครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราสองคนจะทำหน้าที่พิธีกรรายงานดูซิว่าคิดสร้างสร้างอย่างไรน่าสนใจแค่ไหนต้องติดตามกันตอนนี้แยกกันพร้อมนะ
โอเคครับพี่โชคดีครับ ครับแล้วเจอกันครับพี่ลุยลุย
เริ่มกันที่ทีมของคุณคริสและคุณเคลลี่กันก่อนเลยครับหลังจากเตรียมพื้นที่ให้ได้ระดับแล้วก็เริ่มต้นงานในส่วนของพื้นกันก่อนเลยครับพื้นถูกออกแบบให้เป็นรูปหกเหลี่ยมก็เพื่อให้สามารถใช้งานได้อย่างเต็มที่และสวยงามทั้งคู่เลือกใช้คอนกรีตกำลังอัดสูงเพื่อตอบสนองการใช้งานที่ต้องการความแข็งแกร่ง จากนั้นก็ต่อด้วยงานในส่วนของการขึ้นโครงสร้างเสาและหลังคาตามที่ได้ออกแบบไว้ให้แข็งแรงพอที่จะทำให้คุณยายร่ำรวยช้างชราสามารถยืนพิงได้
สวัสดีครับพี่อุ๊
ผมสวัสดีครับครับผม
นี่คือทีมงานเราใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นทีมงานเราทั้งหมดเลยครับ
โอ้ขอบคุณพี่ๆมากนะคะ
อืม
สุดยอดเลยครับ
ตื่นเต้นมาก
ครับผม อ่าฮะ
ไม่กี่วันก็ได้โครงมาแล้ว
ครับผม
ถมดินแล้วก็เทพื้น
ครับผม เทพื้น
สร้างโครง4 วันเองนะคะพี่จากคราวที่แล้วที่เรามา
ครับผม
ยังไงซะงานนี้คริสก็จะอยู่กับเรา3 วัน 3 คืน เราคงจะเนรมิตบ้านนี้ทันเวลาใช่ไหมครับ เอาไหมสู้ไหม1 2 3สู้
วันแรกของการเนรมิตของคริสและเคลลี่จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวกลับมาร่วมลุ้นกัน แต่ว่าตอนนี้ไปดูกันที่ไซต์งานของคุณวินกับคุณสิงห์กันบ้างครับ โดยการก่อสร้างเริ่มต้นที่งานพื้นเช่นเดียวกันครับ ด้วยสภาพดินที่มีความแข็งแรงของชั้นดินสูงอย่างบริเวณภูเขา จึงควรเลือกการทำฐานรากอาคารแบบฐานแผ่ โดยการขุดดินรอบเสาแล้วจึงเทคอนกรีตฐานราก ในส่วนของโครงสร้างช่างจะทำเพลทเชื่อมต่อฐานรากกับเสาของอาคารเพื่อกระจายน้ำหนักของตัวอาคารครับ
ครับสวัสดีพี่ๆทีมช่างทุกคนนะครับ
ครับ
ครับผมวินนะครับ
สิงห์ครับ
ก่อนอื่นเลยก่อนที่เดี๋ยวจะส่งพี่กลับไปทำงานต่อนะฮะเราทำความเข้าใจแบบกันเพื่อจะได้ทุกอย่างออกมาตามที่พวกเราคิดเอาไว้
คุณวินกับคุณสิงห์ทำความเข้าใจเรื่องแบบกับทีมช่างโดยละเอียดอีกครั้งก่อนเข้าตรวจงานโครงสร้าง ดูจากหน้างานของทั้งสองทีมแล้วยังดูไม่ออกจริงๆครับว่าใครจะชนะต้องรอติดตามกันต่อไป
แข็งแรงแน่ใช่ไหมครับ ผูกไวเมชไว้
ตรงนี้สบายหลังคาสูงอันนี้ขึ้นมาสูงอีก
ตรงนี้ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์
ฮะ
เคาน์เตอร์จะ60 เซน สูงประมาณ80
เคาน์เตอร์60สูงประมาณ80นะฮะ อ๋อประมาณนี้
ก็จะเป็นรูปฉากมาได้เลย
ครับ
ตรงนี้จะเป็นซิงค์
ฮะ
จะต่อประปาลงไปด้านนู้น เป็นคู่นะ
ครับ
อ๋อ
ทีมช่างเร่งมือทำในส่วนของโครงสร้างกันอย่างเต็มที่เพราะอุปสรรคของที่นี่คือไม่มีไฟฟ้าใช้ต้องใช้เครื่องปั่นไฟเท่านั้นครับ กลับไปที่ไซต์งานของคริสและเคลลี่กันบ้างครับ
แล้วอย่างนี้มัน slope จริงปะคะ slope เยอะปะคะ
จริงครับจริงครับ
ยืนไม่เห็นรู้สึกเลยครับ
ไม่ได้อะไรนะคะพี่อูแต่ว่าคือมันน้ำขังไม่ได้ค่ะเพราะคุณยายเขาจะไม่ได้ไปไหนเลยเขาจะแบบทานข้าวอยู่ตรงนี้แบบเข้าห้องน้ำตรงนี้อะไรเงี้ย
ช่างเล็กเอาระดับน้ำมาวางให้พี่คริสกับพี่เคลลี่เขาดูหน่อย
นี่คือเครื่องวัดระดับน้ำดูยังไงคะดูยังไงคือวาง
ระดับน้ำมันจะเอียงไปข้างนู้น
ก็เอียงนิดนึงเอียงนิดนึง
อ๋อ bubble ไปทางขวา
bubble ไปทางนู้น
ก็เอียงจริง
อ๋อโอเค
ก็ดีนะครับคือจริงๆแล้ว <laughs> ถ้าเดินแล้วรู้สึกเอียงก็จะเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ใช่เพราะคุณยายจะมึน
เดินแล้วไม่รู้สึกแต่เอียงจริงๆก็โอเคครับ
ใช้ได้เลยครับเรื่องฟังก์ชันพื้น ทีมช่างเริ่มงานติดตั้งระแนงด้วยสมาร์ทบูทโดยมีคุณเคลลี่มาร่วมทีมด้วย กลับมาทางสองหนุ่มวินสิงห์กันบ้างครับ
ได้เจอวินสิงห์หรือเปล่าศิลปินที่ผมชื่นชอบ Squid Animal อ่ะ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับทั้งสองท่าน
โอ้ยสวัสดีค่ะ
ครับ
เดี๋ยวหยุดก่อนหยุด โอเค แล้วเป็นยังไงบ้างครับเนี่ยตอนนี้
ก็
ทาสีทาอะไรกันอยู่ครับ
ทาระแนงค่ะที่จะอยู่รอบๆศาลาเพื่อที่จะให้คุณยายร่ำรวยพิงได้ค่ะ
จริงแล้วคุณอยากชมศาลาของเราไหมครับ
อยากเลยครับคือตอนนี้ผมไม่เห็นทาสีอยู่คือจริงๆแล้ว ต้องร้อยแห้งนะเราไปดูศาลาก่อนไหม
มาทางฝั่งคุณวินและคุณสิงห์กันบ้างครับก่อนที่จะพาคุณบ๊วยไปดูความคืบหน้าในการก่อสร้างทั้งคู่เล่าถึงบรรยากาศการทำงานและปัญหาต่างๆของที่นี่โดยเฉพาะเรื่องไฟฟ้าเพราะถ้าจะใช้ต้องมาปั่นไฟเองล่ะครับ
วินเร็วเร็วคนนี้แหละครับ Squid Animal ถ้าทำไม่ได้นะยุบวงเลยพี่ว่า
แข็ง
นี่นะครับวิศวกรและจบนี้ด้วยวิศวกรเครื่องกล
จบอย่างนี้มาเป็นสายเขา
นี่โอ้โห
โอ้โห เอ้า
สุดยอด
เอ้าไม่ได้บอกให้กด
สุดยอดมาก วินสุดยอดมาก
ลงทุนปั่นไฟเองจนเจ็บตัวเลยครับคุณวิน
มีดัมมี่
นี่ครับ
เราต้องภูมิใจนำเสนอให้คุณท็อปหน่อยค่ะ
ครับ
คือเวลาเขาผูกช้างใช่ไหมคะเขาก็จะผูกช้างกันตามเสาของศาลาต่างๆแต่ของเราเนี่ยตั้งใจสร้างขึ้นมาเพื่อให้คุณยายเนี่ยได้เดินไปรอบๆได้ก็เลยไว้ตรงกลางค่ะเจ๋งไหมคะ
โอ้เจ๋งมากเอ้าแล้วถ้าเกิดสมมติว่าคุณยายอยากจะนอนลงไปตรงกลางเหล็กนี่จะไม่
เป็นไรค่ะที่มันกว้างพอคุณยายนอนตรงไหนก็ได้
แต่จริงๆแล้วคุณยายเนี่ยเดี๋ยวคุณจะงงเพราะคุณยายเนี่ยเป็นช้างที่อายุ 85 แล้ว
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วไม่สามารถนอนลงไปได้ เราถึงต้องมี ราวด้านข้างอย่างนี้เพราะว่าเวลาคุณยายเขาจะพักผ่อนหรือจะหลับเขาจะพิง
เดี๋ยวหยุดนะคะพื้นเนี่ยปูนเนี่ยเราเทปูนพิเศษเหมือนเอารถบรรทุกมายืนอยู่บนนั้นตลอดเวลาไม่ใช่เทปูนธรรมดานะคะเสานี่นะคะต้องแข็งแรงเป็นพิเศษเพราะว่าช้างจะต้องไปพิงนะคะไม่ใช่เป็นเสาแบบว่าทำระเบียงบ้านเฉยๆนะคะคุณท็อป
เราก็ไม่รู้คุณ
คุณท็อป
โอ้โหร้องกันเสียงหลงเลยครับ เจอคุณท็อปทดสอบความแข็งแกร่งของพื้นปูนเข้าไป ถือว่าสอบผ่านครับ
เดี๋ยว
คุณทำอะไรอีก
คือเวลาวัดเนี่ยมันต้องมีการวัดระดับน้ำไง
คุณไม่เชื่อใช่ไหม
ผมก็ไม่รู้ว่าที่คุณทำมาเนี่ยมันจะตรงหรือเปล่านะเราก็ต้อง
เราไม่ได้จะเอาตรงค่ะถ้าวัดที่พื้นเราเอา slope
โนเราไม่วัดพื้นสิเราต้องนี่วัดราวครับว่าผมไม่อยากรู้ว่าระดับน้ำคุณโอเคหรือเปล่า
โอ้ยเหมือนอาจารย์ตรวจงานเลยอ่ะ
ก็นิดนึงนิดนึงครับ
เป็นไงครับ
ตรงเป๊ะตรงกลางเป๊ะเลยเห็นป่ะ
เฮ้ยใช้ได้เนาะ
ขอบคุณช่างอูมากค่ะ
คุณทำดีนะเนี่ย
ตัดกลับมาที่ไซต์งานของวินกับสิงห์คุณบวยเริ่มตรวจงานเช่นกัน
ที่ไหนแล้วเนี่ย
เดี๋ยวผมพาดูตรวจงานนะฮะครับนี่ก็เป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับมีการก่อผนังขึ้นมาแล้วฮะ
ใช่ครับ
แล้วทางนี้ครับพี่บวยครับทางนี้ครับ
ระวังสะดุด
หยุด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 
ครับ
พี่อิฐไปใช้งี้เรียกกระพังออก
ได้ครับอันนี้เป็นอิฐมวลเบาครับเป็นอิฐชนิดที่ไม่ต้องใช้เครื่องเลื่อยก็ได้ฮะ
จริงเหรอ
ใช้มือคนอย่างที่เราเห็นนี่แหละครับ ทำงานได้ง่ายสะดวกมีน้ำหนักเบา
ขอลองหน่อยขอลองหน่อย เฮ้ย มันเบามากเลยอ่ะ เฮ้ย
ขาดแล้ว
แล้วก็ขาดเลยทีนี้ใครที่ต้องการความเป็นระเบียบเรียบร้อยเพราะบางที อิฐแดงที่เราใช้กันเนี่ยมันต้องกระเทาะแล้วมันไม่ได้แบบมัน ไม่ได้เป็นระเบียบอ่ะบางคนที่ต้องการแบบว่าไม่มีช่องว่างระหว่างอิฐเลยก็วางทับกันได้แบบนี้เนียนเลย
อิฐมวลเบาจะมีน้ำหนักเบากว่าอิฐมอญถึง2เท่าและยังช่วยกันความร้อนได้ดีกว่าถึง4เท่า